วันนี้เวลา 13:50 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันดีกองพันทหารราบโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกซึ่งทางโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ดำเนินกิจกรรมสนองพระราชดำริเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาความรู้ด้านเกษตรกรรมการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชและขยายผลสู่ชุมชนใกล้เคียงโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานเพื่อนำไปฝึกฝนประสบการณ์ให้เกิดการพัฒนาสำหรับเตรียมผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับทหารกองประจำการและประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อนำไปเพาะปลูกขยายผลในชุมชนต่อไป โดยได้เข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมามีพื้นที่โครงการประมาณ 53 ไร่ดำเนินกิจกรรมทั้งด้านการประมงปศุสัตว์และการเกษตร ในส่วนของการเพาะเลี้ยงสัตว์ได้ดำเนินโครงการพันธุ์ปลาพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนที่ได้รับพระราชทานพันธุ์ปลานิลจิตรลดา นอกจากนี้ยังส่งเสริมการเพาะเลี้ยงเป็ดไข่พันธุ์บางปะกงและเป็ดเทศสายพันธุ์กบินบุรีเพื่อเพาะพันธุ์เป็นแหล่งอาหารโปรตีนรวมทั้งช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนให้กับกำลังพลและครอบครัวตลอดจนข้าราชการของโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ซึ่งเน้นการผลิตแบบปลอดสารเคมีโดยเฉพาะในส่วนของการเพาะปลูกพืชผักต่างๆได้รับการสนับสนุนจากสถานีพัฒนาที่ดินนครนายกในการให้ความรู้ด้านการทำปุ๋ยมูลไส้เดือนปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานแบบไม่กลับกองและการผลิตน้ำส้มควันไม้เพื่อนำมาใช้ในการดูแลพืชผักของโครงการและจำหน่ายให้แก่ประชาชนบริเวณรอบพื้นที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารวมทั้งโครงการอาหารชุมชนต้นแบบในจังหวัดนครนายก เบื้องต้นเข้าร่วม2โรงเรียนคือโรงเรียนบ้านหนองตันเกาและโรงเรียนบ้านคลอง14ที่ได้สำรวจข้อมูลความต้องการชนิดของพืชคืบหน้าไปแล้ว80%โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้สมาชิกโครงการทหารพันดีเฝ้าทูลละอองพระบาทพร้อมกับได้มีพระราชดำรัสเกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการที่มีการขยายผลและยังสร้างความสามัคคีไปสู่ชุมชนด้วย
ทางครูที่อยากทำแต่ว่าเขาก็ไม่สันทัดเขาก็เลย มาบอกขอ แต่ทหารที่อยู่ใกล้เคียงกับ โรงเรียนเขานี่ มาไปช่วย ที่ทั้งทหารก็เลยช่วยทั้งที่โรงเรียนและทั้งที่ชาวบ้านตอนนี้ โรงเรียนเปิดแล้วแต่ทหารก็ยังช่วยอยู่คือได้สอนทั้งครูสอนทั้งนักเรียนแล้วก็ไปทำ หลายอย่างเช่น ทำเล้าเป็ดเล้าไก่ ยกล่อง ปลูกพืชปลูกผลไม้แล้วก็ไปสอนที่บ้านผู้ปกครอง นักเรียน แล้วก็นอกจากต้นทั้งเลี้ยงสัตว์ทั้งปลูกพืชก็รู้สึกว่าเป็นที่พอใจแล้วก็สร้างความสามัคคีระหว่าง หน่วยทหารกับ ชาวบ้านแล้วก็ข้าราชการครูด้วย ก็ได้ผลดีทั้งบางทีหมวดช่างก็ไปช่วยทำไปสร้าง หอพักเพิ่มเติมเพราะว่าตอนนี้เขาก็ต้อง อยู่ห่าง กันมากขึ้นจากที่โรงเรียนนักเรียนที่จะมาอยู่ติดติดกันเกินไปเขาก็ให้เพิ่มเติมทั้งหอพักแล้วก็เพิ่มเติมห้องน้ำก็ปรากฏว่าเป็น ทหารไปช่วยทำ ก็เรียกว่าได้ช่วยเหลือประชาชน ในมากเพราะฉะนั้นการที่จะเรียน รู้ต่างๆมากขึ้นตั้งแต่ เริ่มต้นเป็น จากนี้ก็ได้ตั้งแต่นักเรียนในร้อยหรือว่ากำลังพล ไม่ใช่จำเป็นจะต้องเป็นพันรองแต่กำลังพลอื่นๆหรือครอบครัวก็จะได้มาดูมาศึกษาหรือชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็นับว่าเป็น จะเป็นที่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีประโยชน์
ทั้งนี้ด้านการปลูกพืชผักได้ดำเนินโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองที่ปลูกผักปลอดภัยและเพาะเห็ดในพื้นที่ 18 ไร่ในลักษณะแปลงเกษตรผสมผสานนอกจากนี้ยังดำเนินโครงการทั้งนี้มีผลผู้คนรักกันที่ปลูกไม้ผลพระราชทานอาทิมะยงชิดมะขามกระดานกระท้อนมะขามป้อมมะม่วงแม่ลูกดกและไผ่ซึ่งจะทำการปลูกไม้ผลพระราชทานเพิ่มอีก 13 ชนิดซึ่งเป็นกิจกรรมทางการเกษตรที่ได้จัดแบ่งให้กำลังพลของหน่วยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินกิจกรรม และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้นำผักปลอดภัยไปจำหน่ายในราคาถูกเพื่อช่วยเหลือกำลังพลและประชาชนรอบค่ายทั้งนี้ในทุกวันพุธของสัปดาห์ยังได้จัดกิจกรรมตลาดนัดให้กับกำลังพลและครอบครัวซึ่งผลผลิตผักปลอดภัยของโครงการทหารพันธุ์ดีได้รับความสนใจจากชุมชนรอบค่ายเป็นอย่างมาก วันนี้เวลา 8 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563 ณ บริเวณหน้าประตูภูธรลีลาศพระลานพระราชวังดุสิตซึ่งพลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมได้นำผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรและมูลนิธิต่างๆเชิญเครื่องราชสักการะประกอบด้วยต้นไม้ทองต้นไม้เงินผ่านพุ่มทองผ่านพุ่มเงินและผ่านกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพจำนวน 33 คู่ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามที่รัฐบาลและภาคเอกชนพร้อมใจกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติขึ้นณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงและในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมถึงพระราชทานโครงการต่างๆเพื่อช่วยเหลือประชาชนในทุกมิติที่ได้รับความเดือดร้อนทั่วประเทศ วันนี้ที่อาคาร 606 สำนักพระราชวังสนามเสือป่าหน่วยราชการในพระองค์และข้าราชบริพารที่ปฏิบัติงานภายในสนามเสือป่าพร้อมใจกันร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 โดยมีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นหน่วยรับบริจาคโลหิตเพื่อนำโลหิตที่ได้สำรองไว้ช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยของโรงพยาบาลศิริราชต่อไปนับเป็นการสนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชบริพารในพระองค์ร่วมทำความดีเป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดีมีจิตอาสามีความเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทน และที่ศาลามหามงคลโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์พร้อมใจกันร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาโดยมีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเป็นหน่วยรับบริจาคโลหิตซึ่งจะนำไปเป็นโลหิตสำรองเพื่อใช้ในการรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยต่อไป การบริจาคโลหิตของข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ครั้งนี้เป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมายึดถือปฏิบัติในการเป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดีมีจิตอาสาร่วมทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนและยังจะช่วยเติมโลหิตในคลังโลหิตสำรองเนื่องจากในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 ทำให้มีผู้บริจาคโลหิตลดลง ส่วนที่อาคารสำนักงานฝ่ายเสนาธิการหน่วยบินเดโชชัย 3 มีข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์และกำลังพลจากหน่วยบัญชาการอากาศโยธินจำนวน 200 นายร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาโดยมีโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศเป็นหน่วยรับบริจาคโลหิตเพื่อนำโลหิตที่ได้ไปสำรองสำหรับใช้ช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยภายในโรงพยาบาลซึ่งปัจจุบันยังคงต้องการเลือดสำรองทุกกรุ๊ปเลือด จากการรับบริจาคโลหิตในวันนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์การคัดกรองบริจาคโลหิตได้ 411 คน ได้โลหิตจำนวน 184,950 ซีซีซึ่งหน่วยแพทย์ทั้ง 3 แห่งจะนำโลหิตสำรองที่ได้ไปใช้ในการรักษาพยาบาลและช่วยชีวิตแก่ผู้ป่วยทั้งเป็นการช่วยเติมโลหิตในคลังโลหิตสำรองเพื่อใช้ในยามฉุกเฉินด้วย ตามที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยได้พระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวศาลากลางหลังแรกจังหวัดเชียงรายเป็นแห่งที่ 7 มาตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม 2563 วันนี้นายประจนประสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีปิดครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนจังหวัดเชียงรายที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โรค covid19 พร้อมกันนี้ได้มอบอาหารพระราชทานปรุงสุกแก่ประชาชนในพื้นที่เทศบาลนครเชียงรายอำเภอเมืองเชียงรายและอำเภอพานรวม 2,700 ชุด ตลอดระยะเวลา 10 วันครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยได้ประกอบอาหารปรุงสุกตามหลักสุขาภิบาลที่ได้มาตรฐานมอบแก่ประชาชนในอำเภอเมืองเชียงรายและอำเภอต่างๆจำนวน 18 อำเภอรวมทั้งสิ้น 26,605 ชุด ทั้งนี้ระหว่างวันที่ 3 ถึง 12 สิงหาคม 2563 ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดขึ้นเป็นแห่งที่ 8 ที่จังหวัดนราธิวาส ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคผ่านเหล่ากาชาดจังหวัดทุกจังหวัดรวมถึงบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันสอบถามเพิ่มเติมโทร 1664